สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อคิดดีๆ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เรามีข้อความสั้นๆนะครับ แต่ผมว่าลึกซึ้งทีเดียว เป็นคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่ที่ท่านให้ไว้เมื่อปี 2547 นะครับ
ค่ะ
ภายในต้องเยือกเย็น สุขุมละมุนละไม นิ่งๆ นุ่มๆ สบายสบายทำเหมือนรถไฟที่แล่นอยู่บนราง จะมีเสียงหนึ่งที่เราคุ้นเคย คือถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง นั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงสถานีถึงจุดหมายปลายทาง ปฏิบัติธรรมะก็เช่นเดียวกัน ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ทำใจเย็นๆอย่าไปฮึดฮัด นั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายปลายทางเอง
ประเด็นหลักๆ เลยคือท่านเปรียบเทียบการทำสมาธิเหมือนกับการนั่งรถไฟ น่าสนใจนะครับว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่
เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะ คือดูเหมือนจะคนละเรื่องเลยเนาะ รถไฟกับการทำสมาธิ แต่พอเอามาเชื่อมกัน มันก็มีมุมที่น่าสนใจให้เราคุยกันค่ะ
ครับงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า ใจความหลักๆที่ท่านบอกคือ นั่งสมาธิให้เหมือนกับนั่งรถไฟ ประโยคนี้มันมีนัยยะอะไรบ้างครับ จุดเด่นมันคือตรงไหน
ค่ะ จุดแรกเลยนะคะที่คำสอนนี้เน้นมากๆ ก็คือเรื่องของสภาวะจิตใจข้างในตัวเรานี่แหละค่ะ ที่ท่านบอกว่าจิตใจภายในต้องเยือกเย็น สุขุม ละมุนละไมนิ่งๆ นุ่มๆ สบายๆ นะคะ
ครับครับ
คือสภาวะแบบนี้มันสำคัญมาก เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ใช่ ที่จะทำให้เราเข้าถึงความสงบได้ง่ายขึ้น เหมือนกับลองนึกภาพเรานั่งรถไฟแบบสบายๆนะคะ ปล่อยใจไปเรื่อยๆ ไม่เกรงไม่พยายามจะไปบังคับอะไร แค่รู้สึกสบายๆกับการเดินทางนั้น
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วมันก็มีอีกส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยคือ ที่ท่านเปรียบกับจังหวะรถไฟว่า ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง คือปกติเราจะอยากให้ถึงเร็วๆใช่ไหมครับ อยากเห็นผลไวๆ การปล่อยวางแบบนี้มันเอามาใช้กับการทำสมาธิยังไงครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยมันสะท้อนเรื่องสำคัญเลย คือการไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์ หรือว่าไม่ไปคาดหวังว่าอุ้ยต้องได้ต้องถึงอะไรเดี๋ยวนี้ทันที
ครับ
ในการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันค่ะ คือท่านแนะนำว่าให้ทำใจเย็นๆ อย่าไปฮึดฮัด หมายถึงว่าไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นใจตัวเอง ให้มันเกิดสภาวะที่เราอยากได้มากๆอะค่ะ
อ๋อ
เพราะจริง ๆ แล้วการพยายามบังคับจิตมาก ๆ เนี่ย มันยิ่งสร้างความเครียดความตึงเครียดขึ้นมา กลายเป็นอุปสรรคไปซะเอง
เรื่อยๆ แบบสม่ำเสมอ ด้วยใจที่กลางๆ สบายๆ มากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับลดความคาดหวังลง ลดแรงกดดันตัวเองลง แค่ทำหน้าที่ของเราไปคือการนั่งเฉยๆ นั่งสบายๆ ต่อเนื่องไปเหมือนเรานั่งอยู่บนรถไฟ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งในคำสอนก็บอกต่อนะครับว่า เดี๋ยวก็ถึงสถานีถึงจุดหมายปลายทางเอง อันนี้คือเน้นเรื่องการวางใจในตัวกระบวนการเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การปล่อยวางความคาดหวัง ไม่พยายามไปบังคับผลเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะจริง ๆ แล้วมันสอดคล้องกับหลักการฝึกฝนในหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ใช่แค่สมาธิอย่างเดียว
ครับ
คือการที่เราตั้งใจทำเหตุให้มันดี ให้มันถูกต้องด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย และทำต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันมักจะให้ผลที่ดีกว่า การพยายามไปตะครุบเอาผลลัพธ์อย่างเดียว
อืม
การที่เราไม่พยายามในแบบที่มันตึงเครียดเกินไปนะคะ มันกลับเปิดทางให้สภาวะที่เราต้องการมันเกิดขึ้นมาเองได้ง่ายกว่า เหมือนที่ท่านบอกว่า เดี๋ยวก็ถึงเอง มันคือความเชื่อมั่นในพลังของความสม่ำเสมอ ความอดทนที่ทำด้วยใจสบายๆ
ครับ สรุปแล้วเนี่ย พอเรามาพิจารณาคำสอนนี้กัน ก็ทำให้เห็นคุณค่าของการมีใจที่อดทนนะครับ ต้องเยือกเย็น แล้วก็ไม่ไปผูกติดกับผลสำเร็จมากเกินไปในการฝึกฝนตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งภาพของการนั่งรถไฟเนี่ย มันค่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่มั่นคง แล้วก็ถึงจุดหมายได้เอง มันสื่อสารแนวคิดนี้ได้ชัดเจนดีจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ